ด่วนพรุ่งนี้เงินเข้า 8 กรกฎาคม 65 เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี ฟังชัดๆ จบในคลิปเดียว ก่อนรับชมคลิปกดติดตามกดกระดิ่ง กดถูกใจ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกท่านนะครับ สำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ อ้างอิงจากเพจจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ว่าจะมีการโอนเงินในวันที่ 8 กรกฎาคม 65 นี้ 600 บาทต่อครัวเรือนนะครับ ซึ่งจะมีเด็กได้รับสิทธิ์นะครับ 2,348,500 ราย รวมเป็นเงินนะครับ กว่า 1,400 ล้านบาทนะครับ โดยจะโอนเงินผ่านทางธนาคารนะครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้ ไม่ว่าจะเป็นธกส กรุงไทย หรือว่าออมสินนะครับ ยังไงก็เช็คดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงมาอัปเดตให้ฟังนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ เพื่อไม่พลาดนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยครับ
Family Man คุณพ่อมือใหม่ ติดตามไว้เลย